ครับสวัสดีครับเช้านี้ฝากหน่อยนะครับสำหรับ พี่น้องที่ซื้อขายนะเซียนพระที่ซื้อขาย นะครับ ผ้ายันนะของตำรวจ นะกับ เสื้อนะเสื้อและผ้ายันของตำรวจนะครับพระตำรวจที่ผมสร้าง ต้องบอกก่อนนะครับมีปัญหาถามมาที่ผมเยอะแยะผมจะไม่ตอบก็ไม่ดีก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ของผมนะ ผมไม่ได้ออกแบบนะ ป๋องสุพรรณเป็นคนออกแบบเงินของเขาเองเขาก็คิดดีนะเอามอบให้แก่ ประชาชนพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงาน นะผมเห็นผมตกใจบอกไอ้หาบของที่พายใครทำวะเนี่ยผมทำครับไอ้ป๋องบอกผมบอก แม่งผีถึงป่าช้าแล้วเอาวะน้องเอาลุยไป นะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ผมออกแบบนะป๋องสุพรรณเซียนพระผู้ยิ่งใหญ่ป๋องสุพรรณเป็นคนออกแบบพอใช้ได้อยู่พี่น้องซื้อขายกันไปเถอะสวัสดี